สวัสดีครับผม Boy Excavators นะครับ สายแตก พี่น้องสายแตก ว้าวกระเด็นอย่างนี้เลยนะดูคราบน้ำมัน <laughs> ดูคราบน้ำมันนะเนี่ยดูตาน้ำมาอย่างดีเลย ตาน้ำไหลอยู่ด้านบนนะ ด้านล่างเราก็ทำงานปกติไปนะ อยู่กับ Sany Cat 320 D2 Sany SY 215C Super ACE Cat 323 GC New Logo เลอะไปโดยน้ำมัน เลอะไปโดยน้ำมันไฮดรอลิกเต็มตูดเต็มหลังไปหมดเลยโอ้เมื่อกี้นี่ฟันขึ้นเลยนะ โอ้ผมเลย นึกถึงสมัยก่อนเลยแตกลักษณะแบบนี้เลยแตกโคนบูมเนี่ยเป็นสาย arm เหมือนกัน แตกเลยใครว่าสายไฮดรอลิกแตกไม่แรงนะแตกแล้วก็ระเบิดเลยสั่นทั้งคันเลยต่ำนึกว่า ไอ้เจมันสวิงมาชนรถเลยนะ แตกดังเลยนะแตกดังมากเลยยังกับระเบิดเลยสายไฮดรอลิกเนี่ย มันอันนี้เป็นเหมือนว่ามันหมดอายุมันพลีชีพไปเลยนะ แตกพลีชีพเลย <laughs> โอ้ย มันกระเด็นไปโดนเครื่องร้อนๆเนี่ยดีเนี่ยเป็นหน้าฝนเนี่ยเครื่องไม่ค่อยร้อนแดดจัดๆเนี่ยถ้าแดดจัดๆเนี่ย หน้าแล้งเนี่ยเทอร์โบร้อนๆเนี่ยโอ้สาดไปโดนเทอร์โบเนี่ยจังๆเนี่ยไฟลุกเลยนะติดไฟเลยนะอันตรายนะกันนะ ทำไมเขาถึงทำไอ้ตะแกรงปิด ทำฝาปิดมานะฮะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเวลามันแตกฉุกเฉินมาเนี่ย มันก็จะไปโดนเครื่องร้อนๆโดนท่อร้อนๆไอ้เทอร์โบร้อนๆเนี่ยมันติดไฟได้นะ บางคนติดไฟแล้วทำอะไรไม่ถูกเนี่ยแบบ ทำอะไรไม่ถูกกว่าน้ำเนื้อมาสาดเนี่ยติดไปใหญ่นะ มันติดใหญ่เลยนะติดหนักกว่าเดิมอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตั้งสติให้ดีนะเวลาน้ำมันโซล่า สายน้ำมันโซล่าแตกใส่เครื่องติดไฟขึ้นมาเนี่ยอย่าเอาน้ำไปสาดเพิ่มนะมันติด พยายามหา ผ้าห่มหรือว่า ขี้ดินเนี่ยอัดใส่เข้าไป บางคนเนี่ยเอาตัก อยู่ใกล้กันเนี่ยโคตักขี้เลนใส่เลยตักดินใส่ดินมันกบได้ แต่ก็ต้องล้างหนักเลยแหละ16,000 ชั่วโมงนะครับซานี่ ไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มจากแดนมังกร SY 215C Super ACE รุ่นแรกๆนะครับของรุ่นนี้นะ ใช้งานมา 16,000 ชั่วโมงนะทุกคน ใครว่าซานี่ไม่ทนนะดูคันนี้เอาเนี่ย ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะฮะเครื่องปั๊มเดิมหมดเนี่ยเครื่องมันน่ะ เครื่องมันเครื่อง4สูบนะครับ เครื่อง Mitsubishi CM50 นะ158 แรงม้า เครื่อง4สูบประหยัดน้ำมันนะ200 ลิตรเนี่ยได้15-16 ชั่วโมงเลยนะ เร็วด้วย control เนี่ยเบากว่า Cat อีก control Cat เนี่ย control Pilot นะไม่มีสายแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยยังมีสายอยู่แต่มันเบามากเลยทำออกมาได้เบาดีจังเลย เร็วนะ แต่เวลามันหมุนไปเนี่ยเอวเหมือนจะหลุดเอวเหมือนจะพังแต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติของมันนะตั้งแต่ใหม่ๆเลยเป็นออกมาเนี่ยเสียงมันลักษณะมันมีเลยนะ บางคนก็บอกว่าซานี่ไม่ทนไม่อะไรแต่ผมว่ามันแล้วแต่คันหรือเปล่า บางคันมันก็ทนดีนะ บางคันมันก็อย่างว่านะคือรถมันขายดีเนาะ ประกอบกันแบบ ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรก็มีนะ มีทุกค่ายนะครับ อันนี้คู่หูเก่าผมว่า D2 ดูซานี่กัน อันนี้เรามาลอกสระเก่านะทุกคน นี่ขี้เลนกับขี้เลนหมดแล้วเหลือไอ้ที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยเหลือแต่หินนะ เหลือแต่หินแล้วเราตักเลนไปหมดแล้ว แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้หน่อยยังดินแฉะๆอันนี้เป็นดินใหม่เป็นดินใหม่ อาจจะเป็นสระเก่าอะ ขี้เลนเยอะมากเลย แล้วทำหน้านี้โอ้โห ฝนตกทุกวันเลยจันทบุรี อยู่ติดคลองเลยนะคลองฝั่งนู้นคลองฝั่งนู้นน้ำซึมดีจัง เนี่ยเวลามันหมุนเสียงดังเหมือนเอวจะพังเอวจะหลุด แต่มันเป็นอย่างนี้นะเป็นปกติของมันนะ ตูดนี่ยังหนาเลยนะเนี่ยทน ไล่ตัว หนังสือเขาเนี่ยมันพิมพ์มาเป็นแม่แบบเลยนะ มันเจาะตูดมาเป็นแบบแล้วก็ทำสีเอานะเห็นไหม จะเป็นสีดำอ่ะ SANY แล้วก็ดันท้ายก็จะแปะเหมือนทำเหมือน ไฟท้ายนะแต่ก็เป็นสติกเกอร์แปะ แต่เขาทำทรงออกมาแบบนั้นนะ เรานั่งดูอย่างเงี้ยเรากลัวเหลือเกินแต่เดี๋ยวมันหมุนพลาดมาโดนรถโดนอะไรแต่เวลาคนขับเนี่ยคือ มันกะระยะได้ดีนะอยู่บนรถอะ เพราะยังว่าทำงานทุกวันอยู่กับรถทุกวันมันกะระยะได้ดีนะถ้าเกิดพลาดขึ้นมาก็นอกจากเล่นโทรศัพท์เท่านั้นเอง ไม่งั้นก็หลับในใครบอกคนขับไปโคหลับไหนไม่เป็นนะ คนขับไปโคเนี่ยหลับในเป็นเหมือนกันนะไม่เหมือนกับ10 ล้อเหมือนกับ6 ล้อเหมือนรถบรรทุกเลยนะ ขับไปโคเนี่ยหลับในเหมือนกันนะ ผมเคยนะขับไปหลับกลางอากาศแล้วหมุนไปโดนตอยางเนี่ยกระเด็นเลยตกใจสะดุ้งกันมาเลย